สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามาดู ต้นกระชายนะครับ <laughs> เปิดหัวด้วยบอนสี <laughs> ต้นกระชายนะครับวันนี้ พอดี นี่มันมีหัวของต้นกระชายเนี่ยมันมาขึ้นอยู่นะครับ อันนี้เป็นกระถางทับทิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะแยก กระชายออกไปดูนะครับก็ปลูกไว้นานแล้วล่ะครับ หัวออกแล้วล่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาเก็บกระชายแล้วก็ ไปปลูกไว้ตรงจุดอื่นใหม่ เพราะว่าต้นทับทิมนี่ก็ทรุดโทรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดำเนินการทำใหม่กันนะครับ ยกมาลองด้วยถุงปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวจะมาแงะเอารากออกสักหน่อยเพราะว่ามันขึ้นแซมก็ต้น ทับทิมนะครับ แยกก่อนนะครับ ได้ไหมดูนี่นะ เดี๋ยวลองแงะดูก่อนนะครับ พอได้ไหม โอ้พอได้อยู่ดอกพอได้อยู่ดอก แต่เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เล็มกิ่งก่อน เล็มกิ่ง ทับทิมก่อนนะครับ รอแตกใหม่เท่านั้นพอ <laughs> ตัดออกไปเลยนะครับ ก็พอได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลองงัดดูเด้อ ว่าได้ไหมนะครับ ปาบเขาให้ เอาให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นหมดเลยนะครับ ยกขึ้นทั้งลำต้นเลยนะครับ จะก็จีได้ไหมดู ดึงไม่ออก ดึงไม่ออก โอ้ยสงสัยต้องใช้น้ำ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาใส่ดีจั่วนะครับเนาะ เพื่อให้ดินอ่อนนะครับ จะได้ดึงได้นะครับ เอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ เราจะได้สามารถนะครับ ดึงถอนงัด ขุด แล้วแต่วิธีการของใคร นะครับ เพื่อที่จะเอาขึ้นมาให้ได้นะครับ จากกระถางนะครับ เดี๋ยวแช่ทิ้งไว้จากแป๊บหนึ่งก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะดึงออกได้ไหมนะครับ พอดีเอาน้ำใส่ไปแล้วเนาะ ยากแท้ๆแกเอ้ย เดี๋ยวลองดูครับลองดึงดูก่อน ลองครับลอง ไม่ลองไม่รู้อ้าวได้อยู่ครับ บึ๊บเข้ามานะครับ โอ้โหครับนี่ออกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวเอาต้นกระชายออกก่อนนะครับ แยกออกนะครับ นี่ต้นกระชายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับหน่อกระชายนะครับ หน่อกระชายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการจัดเก็บโดยที่เราจะไม่ ถอนออกนะครับ เราจะย้ายไปไว้อีกกระถางหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ เนี่ยฮะ หลังจากที่เรา ขุดมาจากกระถางต้นทับทิมครับ มีหน่อน้อยๆตา นี่กำลังจะขึ้นนะครับกำลังจะเป็นรากกระชายนะครับ หลายๆท่านก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ารากกระชาย เขาเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ที่แน่ๆก็คือ น้ำยาขนมจีนนะครับ ท่านใดที่เคย ทานขนมจีน นี่ครับ นี่คือส่วนหนึ่ง ที่นำไปประกอบ น้ำยาขนมจีนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กำลังฮิต เสียงว่า เอากระชายมาตำนะครับ หรือมาปั่นมากรองเอาน้ำ นะครับ ผสมกับน้ำมะนาว แล้วก็ ใช้ดื่มใช้ทาน นะครับ ป้องกันหลากหลายโรคนะครับ ก็ศึกษากันดูนะครับพี่น้อง แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาแยกให้ดูแล้วก็ นำวิธีเก็บรักษานะครับ ว่า หลังจากที่เราถอนมาจากดินแล้วเนี่ย ที่นี่รากมันหลายนะครับ เราใช้ไม่หมด ทีนี้เอาไปแช่ไว้ตู้เย็น อย่างที่ผมไปแช่ไว้มันก็จะเหี่ยว นะครับ ก็เลยจะทำวิธีการเก็บรักษานะครับ เวลาเราจะใช้เราก็ค่อยมาขุดเอานะครับ ก็จะเก็บในดินนี่แหละครับนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวหาวัสดุภาชนะมาใส่ จะเป็นกระถางเป็นกระมังเก่าหรืออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ถุงพลาสติกครับ ถุงก๊อบแก๊บกระบ้าน นะครับ ดีกว่าทิ้งนะครับ ใส่ซ้อนกันไปครับผม ใส่ซ้อนกันไปแบบนี้ นะครับใส่นะครับขมวดปากถุงนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ดินได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราใส่ดินไปสักส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งส่วนแล้วนะครับ เราก็ จะเอาต้นกระชายนะครับ มาใส่นะครับ ครับทีนี้ก็เอากระชายใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง นะครับ ต้นนี้ก็ได้ หลายรากอยู่นะครับเห็นอยู่นะครับ เราจะเก็บอย่างนี้นะครับ ใส่ไป ทีนี้ก็ เอาดินใส่ครับ เราก็เอาดินใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปให้ทั่วๆใส่เข้าไปให้เต็มนะครับ อัดไว้ ทีนี้เวลาเราจะใช้เราก็ค่อยมา ค่อยๆแงะถุงพลาสติกนี่ แงะด้านข้างแล้วก็เอานิ้วนะครับเอานิ้วงัดขึ้นมานะครับ ทีละรากทีละรากทีละรากนี่นะเราก็เอามาต้มยำทำแกงกันนะครับ ก็ง่ายครับง่ายดีกว่าที่เราจะไปใช้ ไปใส่กระถางพลาสติกหรือกระถางดินเผานะครับ พลาสติกนี่ก็จะแงะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ดินให้เต็มเลยนะครับ โอเคครับ ก็เอาซ้ำนี่แหละครับดิน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป วางไว้ เพื่อ ประคบประหงมรากของเขาใหม่ก่อนนะครับพอแข็งแรงลำต้นตั้งตรงดีแล้วก็ ค่อยๆเอาออกแดดเบิ่งนะครับ จริงๆแล้วเขาชอบร่มลำไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวาง ไว้ใต้ต้นมะม่วงกระบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะไปวางไว้ตรง ใต้ต้นมะม่วงตรงนู้นนะครับ เรารดน้ำนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวไปวางไว้ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละครับ นะครับ รอประคบประหงมเขาให้เขา ฟื้นตัวนะครับ จะได้ หยิบจับ มาต้มยำทำแกงกันได้อีกในคราวต่อไปนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับทีนี้ก็เอาน้ำมาลดจักหน่อยนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำเชียวนะครับ เราก็มาเลี้ยงใหม่นะครับ มาบำรุงรักษาใหม่ เพื่อ ให้ได้เก็บรับประทานได้นะครับ สำหรับสรรพคุณดีๆก็เยอะแยะมากมายนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีก็หามาปลูกไว้ติดบ้านไว้เด้อ นะครับอย่างน้อยๆหนึ่งในนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับสำหรับกระชายนะครับ ก็ปลูกติดบ้านไว้นะครับไว้ต้มยำทำแกงกันได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ดานะครับ บ้านสวนไชยภัทรวันนี้คงต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ